ห้าโอกาสที่คุณอาจจะพลาด จากการเป็นคนขี้อายลุงตี่เคยได้ยินมาหลายครั้งนะครับที่พูดว่าไม่เอาอะ ไม่กล้าอายลุงตี่คิดว่าคนเรานั้นเนี่ยมีหลายหลากบุคลิกมีหลายหลากลักษณะและหลายหลากนิสัยบางครั้งความขี้อายของเราเนี่ยอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญในชีวิตเลยก็ได้ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความเขินอายเนี่ยมักจะทำให้เรายึดเหนี่ยวกับสิ่งที่เราเคยเป็นไว้หากคุณรู้สึกขี้อายมันจะฉุดรั้งคุณไว้แล้วทำให้คุณเนี่ยเมื่อมีมีโอกาสมาหาคุณคุณอาจจะพลาดโอกาสหลายๆอย่างก็ได้แล้วห้าโอกาสที่ลุงตี่สามารถสรุปมาได้เนี่ยนะครับก็อยากจะมาเล่าให้คุณฟังว่าคุณพลาดอะไรมาบ้างข้อแรกคุณอาจจะพลาดเรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพการงานความขี้อายของคุณความเขินอายของคุณเนี่ยมันไม่เพียงส่งผลต่อการติดต่อสื่อสารหรือการเข้าสังคมเท่านั้นมันยังส่งผลต่อวิถีทางอาชีพของคุณด้วยเชื่อลุงตี่นะครับว่าการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเนี่ยนะครับที่ลุงตี่เคยเห็นเนี่ยมันเน้นย้ำว่าผู้ที่ระบุว่าเป็นคนขี้อายไม่เพียงแต่ได้รับโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งน้อยกว่าคนอื่นเท่านั้นยังมีรายงานอีกว่าเงินเดือนก็เพิ่มช้าด้วยแล้วเหตุผลมันคืออะไรล่ะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยในสถานที่ทำงานนะครับมักจะให้รางวัลแก่คนที่กล้าแสดงออกคนที่สามารถจะสร้างเครือข่ายคนที่สามารถพูดคุยกันอยู่ในสังคมได้และความสามารถที่จะสามารถสนับสนุนความสำเร็จได้อย่างหนึ่งก็คือคุณต้องสามารถติดต่อสื่อสารกับคนได้ลุงตี่ว่ามันอาจจะยากไปสักหน่อยนะครับสำหรับคนที่ขี้อายหรือคนที่ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวแต่เชื่อลุงตี่เถอะครับว่าถ้าคุณเลิกขี้อายคุณจะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นโอกาสที่สองคุณพลาดโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งคนขี้อายเนี่ยจะโหยหาความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับหลายๆคนด้วยกันอยากจะคุยกับใครก็ไม่กล้าแล้วก็ยังมีความลังเลในการที่จะเริ่มต้นอีกทุกคนหากว่าเราขี้อายและไม่กล้าที่จะเข้าไปคุยคุณอาจจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้ถ้าหากคุณเข้าไปคุยกับคนคนนั้นซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีทางเกิดความสัมพันธ์ที่ดีได้เลยหากคุณเป็นคนที่อายซ้ำร้ายเนี่ยความขี้อายอาจจะทำให้คุณไม่รู้จักกันกับใครได้อีกเลยโอกาสที่สามคุณอาจจะพลาดการเติบโตส่วนบุคคลของคุณลุงตี่ว่าการเติบโตคือการท้าทายตัวเองด้วยประสบการณ์ใหม่ๆจากการวิจัยของมหาลัยแมริแลนด์เนี่ยนะครับเขาเปิดเผยว่าความเขินอายเนี่ยมันจะทำให้เราไม่กล้าหาประสบการณ์แปลกใหม่ลุงตี่ว่าการฝึกฝนให้เรามีความรู้สึกว่าสามารถแสดงออกมีความกล้าเนี่ยนะครับออกจาก comfort zone ของตัวเองจะทำให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดของเราเปิดรับมุมมองใหม่ๆและโอกาสในการค้นพบตัวเองก็จะมากยิ่งขึ้นโอกาสที่สี่คือโอกาสในการที่จะสร้าง connection ที่เข้มแข็งในยุคที่มีการทำงานร่วมกันเป็นสิ่งที่สำคัญความสำคัญของ connection เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและเราจะต้องสร้างให้มันเกิดความเข้มแข็งเราไม่สามารถมองข้ามได้เลยครับแต่ในบางครั้งเนี่ยสภาพแวดล้อมรายล้อมไปด้วยผู้คนมากมายอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับผู้คนที่ต้องการต่อสู้กับความเขินอายของตัวเองคนที่ไม่ชอบพูดจากับคนอื่นเนี่ยมันจะพลาดไป ในเรื่องของความที่จะสร้างความร่วมมือซึ่งกันและกัน และการให้คำปรึกษากับคนอื่น หรือโอกาสในสิ่งสำคัญต่างๆ ก็อาจจะเป็นไปได้ โอกาสที่ห้า คุณพลาดที่จะก้าวไปสู่การเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จ การเป็นผู้นำต้องเริ่มจากการที่กล้าแสดงออก แล้วก็กล้าที่จะสื่อสารกับทุกคน กล้าที่จะแสดงซึ่งความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ การคิดทบทวนและความสามารถในการฟัง มันจะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่จะทำให้เราก้าวหน้า การศึกษาจาก Harvard Business Review เนี่ยก็ได้ระบุว่าบุคคลที่ขี้อายมักจะถูกมองข้ามสำหรับบทบาทของความเป็นผู้นำแม้ว่าคุณสมบัติของผู้นำจะมีอยู่ในตัวคุณไม่มากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณขี้อายแล้วคุณไม่กล้าแสดงออก มันก็คือมันหมดโอกาสแล้วครับ การจัดการของความเขินอายเนี่ยหรือความขี้อายเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราต้องยอมรับอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราไม่กล้าคุณจะต้องหาวิธีที่คุณจะต้องเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นสำหรับคนไหนที่กำลังต่อสู้กับความขี้อายอยู่เนี่ยลุงตี่ว่าจะเป็นที่จะต้องตระหนักถึงจุดแข็งที่คุณมีก่อน ความขี้อายทุกคนมีได้ แต่เราควรรู้ว่าเวลาไหนเราควรจะเลิกขี้อาย และพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาให้ตัวเองให้ดีกว่าเดิม ลุงตี่ได้เคยพูดเสมอว่าเลิกเป็นคนขี้อาย แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้น ถ้าคุณอยากเรียนรู้และคุณอยากประสบความสำเร็จต้องเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จลุงตี่ขอบคุณมากที่ฟังลุงตี่ในวันนี้และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับธุรกิจคุณกับตัวคุณเอง การเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดี แต่จะดียิ่งกว่าไหมถ้าคุณเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์ตรง หรือคนที่ประสบความสำเร็จลุงตี่ก็มีคลาสหลายคลาสที่สอนการเริ่มต้นธุรกิจให้คุณได้ลองเรียนลุงตี่ยินดีสอนทุกคนนะครับลงทะเบียนกันมาได้นะครับมาเป็นกลุ่มครอบครัวของพวกเราลุงตี่ยังมีอีกหลายกลยุทธ์เลยที่จะแนะนำการบริหารแบบเจาะลึกในแบบฉบับของลุงตี่กดติดตามช่องลุงตี่ไว้นะครับแล้วลุงตี่จะมาเล่าให้ฟังอีก อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO